แนวโน้มราคามันสำปะหลังวันที่ 11 ธันวาคม 2568 ราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ ข้าวแห้ง ข้าวนาปี ปี 68/69 พี่น้อง แนวโน้มราคาไปในทิศทางที่ดีพี่น้อง ราคามันกะรู้สึกว่าจะปรับขึ้นพี่น้อง ราคาข้าวเปลือกกะขยับต่อเนื่อง ว่ามีราคาเป็นจั่งใด มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตว่าราคาเป็นจั่งใด ไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง กลับมาพ้อกันเช่นเคย มื้อนี้วันพฤหัสที่ 11 ธันวาคม 2568 มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 68/69 แล้วก็ราคามันสำปะหลังวัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ ว่าราคาประจำวันที่ 11 จะมีราคาเป็นจั่งใด มา มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ราคากลางประจำวันที่ 11 ธันวาคม ว่ามีราคาเป็นจั่งใด มาเริ่มต้นที่บ้านนาจิก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจ ยิ่งเจริญพืชผล มื้อนี้ข้าวหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นรับซื้อที่ 17 บาท ตันละ 17,000 บาทต่อตันพี่น้อง ข้าวเหนียว กข พี่น้อง มื้อนี้รับซื้อที่ 11 บาท 25 สตางค์ ตันละ 11,250 บาทต่อ ส่วนราคาข้าวเปลือกโซนอำเภอศีขรภูมิพี่น้อง ร้านนิพนธ์บ้านกาลัน มื้อนี้ก็รับซื้ออยู่ที่ 17 บาท ตันละ 17,000 บาทต่อตัน ข้าวแห้งเด้อพี่น้อง ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง มา มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางว่ามีราคาจังหวัดใดเป็นจั่งใดพี่น้อง เริ่มต้นบุรีรัมย์มื้อนี้ราคากลางอยู่ 15,700 ถึง 16,200 บาทต่อตันพี่น้อง นครราชสีมามื้อนี้ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตันพี่น้อง ร้อยเอ็ดมื้อนี้ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตันพี่น้อง ขอนแก่นมื้อนี้ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตันพี่น้อง แล้วก็ยโสธร 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน อุดรธานี 14,500 ถึง 15,600 บาทต่อตันพี่น้อง อุบลราชธานี 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน แล้วก็ศรีสะเกษมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน สุรินทร์ 16,000 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือก เจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 68/69 พี่น้อง ก็ถือว่าสถานการณ์ข้าวก็ไปในทิศทางที่ดี ส่วนข้าวเปลือกเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสด ราคาก็จะอยู่ที่ 5,800 ไปจนถึง 6,400 บาทต่อตัน ราคาประจำมื้อนี้พี่น้อง มา มื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงาน ต่อไปก็จะเป็นราคามันสำปะหลังพี่น้อง ว่ามื้อนี้มีราคาโรงแป้งใดเป็นจั่งใด มื้อนี้โชคยืนยงอุตสาหกรรม ตำบลโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอ มื้อนี้ จังหวัดนครราชสีมา มื้อนี้วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้อที่ 2 บาท 90 สตางค์ ส่วนวัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ราคา 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้บริษัท CYY สิงห์ยโส มื้อนี้ ตำบลสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มื้อนี้วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้อ 3 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง วัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ซื้อสูงอยู่ที่ 2 บาท 65 สตางค์ โรงแป้งขานุวร รักบุรี กำแพงเพชร มื้อนี้วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ ซื้อ 2 บาท 50 สตางค์ วัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ซื้อ 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัม โรงแป้งชัยภูมิสตาร์ มื้อนี้ซื้อ 3 บาท 25 สตางค์ วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง แล้วก็วัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ซื้อ 2 บาท 75 สตางค์พี่น้อง โรงแป้งร้อยเอ็ด มื้อนี้ซื้ออยู่ที่ 3 บาทต่อกิโลกรัม วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ โรงแป้งกุมภวาปี มื้อนี้วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ ซื้อ 3 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง แล้วก็โรงแป้งอำเภอวานรนิวาส สกลนคร มื้อนี้วัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้ออยู่ที่ 2 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม วัดแป้งโรงแป้งอุบล มื้อนี้ซื้ออยู่แป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ ซื้ออยู่ 2 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันรวมมุกดาหาร มื้อนี้ซื้อ 2 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง มันรวมอุดรธานี มื้อนี้ซื้อ 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันรวมกาฬสินธุ์ มื้อนี้ซื้อ 2 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็มันรวมนครสวรรค์ซื้อบาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันรวมกำแพงเพชร มื้อนี้ซื้อบาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง นี่ก็เป็นราคามันสำปะหลัง บ่ว่าจะเป็นราคามันรวม แล้วก็วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็วัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ ราคาประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2568 แล้วก็ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปี ปี 68/69 ประจำวันที่ 11 ว่ามีราคาประมาณนี้ละพี่น้อง ก็เอามาฝากพี่ฝากน้อง ช่วงนี้สถานการณ์ชายแดน กะตึงเครียด มีเหตุปะทะกัน ช่วงนี้กะเหตุการณ์กะล่วงเลยมาเป็นมื้อที่ 4 แล้วพี่น้อง กะเป็นกำลังใจให้ทหารกล้าหน้าแนวทุกนาย ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับท้ายนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ